เอาสวัสดี อ่ะจำกันได้หรือเปล่าล่ะไอเนี่ย ดูเหมือนจะดีเลยเนี่ยไอแมวเนี่ย แต่จริงแล้วมันจะหงิกหงิกงองอหน่อยนะ มันดูอย่างเงี้ยแหละ มันหงิกทั้งวันของมันน่ะ แล้วดูดีนะมันจะเหมือนไอเนี่ย เหมือนไอพวกเนี่ย เหมือนไอกุ้งนะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างของกุ้ง ให้ดูว่าเหมือนกันเดะ เดะเลย เห็นอย่างนี้แล้วยังไปเล่นมันลงอีกเหรอ ยังไปเล่นนู่นเล่นนี่มัน ไปอุ้มมันทำไม นั่นน่ะ ดูหน้ามันดิ นะ ถ้าเกิดยังอยากเล่นมันอยู่ เรามีวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการเล่นมายากลนะ ลองดูแล้วกัน จะทำให้น่องมันหายไปอันหนึ่ง ลองดูนะ ไอ้ข้างที่เป็นฝีอะไรจะหายไป โอเค ลองดูนะ
อ่าสวัสดีครับนี่คือแมวที่บ้านนะครับ อ้าวทักทายคนดูหน่อย ไอเลย ตอนนี้กำลังไม่สบายอยู่เพราะว่าเพิ่งหายจากโดนตัดขามาอ่าตอนแรกเป็นฝีที่ขา เมื่อก่อนมีน่องตรงนี้อันหนึ่งนะเมื่อก่อน เนี่ยคือเมื่อก่อนจะมีน่องตรงนี้ ให้ดู เมื่อก่อนจะมีน่องนี่ขาหน้า นี่ขาหน้านะแต่เมื่อก่อนจะมีน่องตรงนี้ แต่ตอนนี้โดนตัดไปละ โดนตัดไปละน่องจะหายไปละ นี่ไงก็คือ น่องหายไปละ น่องหายไปแล้ว น่องหายไปละมีคนตัดเอาไปกินละ เฮ้ยน่องอยู่ไหนเนี่ย น่องหายนะ น่องมึงหายไปไหนล่ะ น่องหายไปอันหนึ่ง หายจริงด้วย แต่ไม่เห็นรอยเย็บนะครับไม่เห็นรอยเย็บเลย ไอ้น่องด้วน
เอาวิ่งวิ่งกลับมาแล้วครับ กลับมาพร้อมกับไอ้น่องนะครับ น่องมันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ อ่า เพราะฉะนั้นนี่เป็นมายากลนะครับ เพราะฉะนั้นน่องมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่เคยสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ น่องแมวตัวเองหายไปไหนนะครับ อย่าตกใจนะครับ ให้เอามือล้วงไปลึกๆก่อน ดูว่า เอ๊ะ มันหายไปแน่หรือเปล่า แล้วก็ดึงออกมานะครับ อ่า น่องอาจจะยังอยู่ก็ได้นะครับ อ่า สุดท้ายนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีโอชุดนี้คงมีสาระความรู้ความบันเทิง ให้กับน้องบี ในวันเกิดน้องบีนะ ก็ขอให้น้องบีมีความสุขมากๆนะ อ่า แล้วเจอกันนะบี